อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็โควิดนี่ก็ไม่ได้ไปไหนนะคุณแม่มันก็ยังอยู่
อืม อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ที่แพทย์เขาก็ห่วง
เด็กๆใช่ไหม
ใช่
โอ
ตั้ง้แต่
ย
6 เดือนถึง 4 ปีย้ำแบบนี้นะคะว่าผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องแล้วกัน ถ้าใครฟังอยู่เนี่ยนะคะ แล้วมีลูกหลานที่อยู่ในวัยแบบนี้สามารถที่จะพาเขาเนี่ยนะคะ
อ่า
ไปรับวัคซีนโควิด-19 เป็นไฟเซอร์ฝาสีแดงนะคะสำหรับเด็กเนี่ยก็สามารถไปที่โรงพยาบาลทั่วประเทศเลย
ได้เลยที่ไหนคะ อืม จ้ะ
หรือว่ารพสตก็ได้
อืม อืมเขามีให้อยู่นะคะมี่
ใช
เออไปได้ไปได้คือเด็กๆอายุ5
ไปได้เลย
ขวบบางที ยังไม่ได้รับวัคซีน
ก็ต้องไป
มันติดได้นะติดได้นะ
นะคะติดได้หมด ติดได้หมด คือวัคซีนเนี่ย
เออ
มันจะสามารถลดความรุนแรง
อืม
นะคะ ลดอัตราการเจ็บป่วยหนัก แล้วก็เสียชีวิตได้ ฉะนั้นก็ให้ความสำคัญนะคะ ที่สำคัญคืออย่างเด็กๆรุ่นนี้เขาจะมีฉีดวัคซีนหลายตัวใช่ไหมคะคุณแม่เด็กๆอ่ะเขาก็บอกว่าผู้ปกครองอาจจะกลัวว่าไปแล้วฉันจะต้องวันนี้ไปฉีดนั้นวันนั้นไปฉีดนี้
อืมอืม
ย้ำว่าวัคซีนโควิดสำหรับเด็กเนี่ยนะคะสามารถที่จะฉีดร่วมกับวัคซีนตัวอื่นๆใน1วันได้
อืม เอาเหรออ๋อ
ใช่ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเวลา
เออเออเออ
ไม่ใช่คำว่าเสียเวลาหรอกเราใช้คำว่าพ่อแม่บางคนอาจจะไม่มีเวลาพอที่จะพาเขาไปได้หลายวันขนาดนั้น
อืม
แต่ก็ย้ำว่าเนี่ยสามารถที่จะเสร็จในวันเดียวได้
อืม โอ้
นะคะ